พัดไปลง story ดีกว่า
มึงเสียงกู
เสียงแรงค่ะ
มึงส่งคนมาจุกจิกกู
<laughs> ก็ลูกน้องมึงทั้งนั้น บอกตรงโคตรน่าเบื่อกูรอจน
เห็นแบบนี้
ถ้ากูไปหาหนุ่มมาดีกูได้30คน กูเล่น รู้แหละว่ามึงจะด่า ว้ายกูเปล่า
เน็ตตัวแค่
Interactive's here.
ทำไมเขาต้องลงที่คนเยอะด้วยวะ
อ่ะแล้วมึงลงอะไรตรงนู้นล่ะ
แต่กูจะรู้ไหมล่ะ แต่มึงไม่มาช่วยกูอ่ะ
เราช่วยไม่ได้ จบปะ
ไม่จบไม่ช่วยไม่ได้ไม่กูจะตาย
ฮะ แล้วอะไรวะ
อืม
จักอยู่ไสคน
โห มึงไม่มีตาเหรอวะ
เอ้า
มึงทำไมมึงอยู่ไกลจัง
แล้วมึง
Double kill.
จ้า ดูสัตว์ อยู่ให้หากิน
แล้วก็เสียโคโน่ฟรี
อุ้ยมึงคน ไม่ตายได้ไง Free Fire 1 วัน ป้าย มีคน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงก็มาที่
กูไม่รู้ กูเก่งไงเข้าใจปะ
โอ้กู งึดมึงไหล
ปะ
Head there.
หรือกูจะไปวงฟ้าดีวะ มึงว่ากูรอดปะ
เอดวงฟ้าเยเทเท
ว่ากูรอดปะ มึงตอบมาตามตรงเลย
กูไม่มีเหรียญ
ร้อยกูชุบมึงก็ได้
Triple kill.
ฉันยัง จำมันไว้ในความทรงจำ คิดถึงกาฟิว
มีคนปะ
ถามใคร
ถามมึง
ไม่มีนะ
เยโอแม่งพาทำดื้อ เอ้าอีนี่ พับจอไม่รู้เวลา
ตามมา
Quadra kill.
Interact here.
โคตรโง่เลย เนี่ย แบบมันจะแจ้งเตือนทำที่เลยวะ ตายไป เยสุกุดีสุกุดี มึง
นี่ค่ะ Free Fire เราค้างนะคะทุกคน มึงทำไม Free Fire ต้องค้างด้วยวะ ไม่เข้าใจอุ้ย กูเพิ่งมาแล้วเนี่ย อีห่าล่า หน่อยพี่
คือกูก็สตาร์ทอยู่นะแต่
ว่าเลยสวยพี่
เย็ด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 
สวยพี่พี่ซุปซุปซุป กดไลค์ให้แล้วพี่
กูตายกี่รอบแล้ว
Dominating.
ถ้าไม่หลุด
อุ๊ยมีคนมีคน
ป๊อก
หัวใช้หน้าหลัง
G10 G18 พี่นะป้า ไม่นะป้า
มึงไปนอน
ไม่ต้องไป
อุ้ยดาว
เรื่องแบบนึงกูขอ
Rampage.
มึงก็เกิน
เอ้ยมึง
อะไร
Thanks.
ไม่รู้นะกูไม่เกี่ยว นี่เขาชุบกันได้ไม่เหมือน
ไอ้เหมือนมึงอะไร
ปล่อยให้ตาย
เอ้ยมึงของโคตรเยอะอะ
ไหน
มาแซบนัวนำกัน
ไม่ ฮะ
มิน มาแซบนัวนำกันเถอะ
อุ้ยมึงคนมา
ไปแย่
ข้างหน้าข้างหน้าบ้านเขียวข้างหน้า ทิศ150
โอ้ยกูไม่ได้ดูดอกเด้อ
โอ้ยอีสัตว์ทิศ 150
พบศัตรูแล้ว
ขอไอ้วอ มีไอ้วอบอ ปาดปาดปาด
ใช่
ปืนตรงนี้โคตรดีวิน
มึงทิศ150ในบ้านในบ้าน บ้านเขียวบ้านเขียวอีเหี้ย แต่ไปเลย
โอเคช็อกโกแลต
นี่มันมาห้องนี้แหละเอามึงตั้งทำไม
เอากูจะเอาไอ้วอให้ไม่เอาตี
เอา thank you very much
Killing spree.
ทำไมเขาได้ฆ่า8ตัว ทำไมกูได้ฆ่าอันเดียว แต่กูยังไม่ได้ฆ่า โทษนะ มึงมีรถมา ยิงทำไมวะ ความรักกันเบอร์บาย เราจะอยู่ที่ไหน ไม่มี
Killing spree.
ฉันยังคง เย้อีเหี้ยแม่ง แบกจอด ระวังนะ คนเยอะ กูไม่ได้คิวเลยทำเหี้ยอะไรอยู่ ไปไปมึง มาเร็ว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  บนเขาก็มีนะ มีตัวตรงตู้น้ำ เลิกเล่นกูเลิกเล่นละเกม
Thanks.